ถ้าเราย้อนกลับมานะครับ ในเรื่องของ attraction marketing คือการตลาดแบบดึงดูดเนี่ย ตรง Facebook จะเป็น traffic นะครับ เป็นการจราจรของคนที่เป็นว่าที่ลูกค้าเรานะครับ จะมีอยู่ในนี้เยอะมาก แต่ตอนนี้ status เขาคือเพื่อนและเพื่อนของเพื่อนนะครับ แล้วคนที่เราจะไปขอเข้าไปเป็นเพื่อนกับเขา เราทำยังไงฮะ ที่จะรวบรวมนะ คนกลุ่มนี้เนี่ยให้ติดตามเรา เราต้องมีการยิงโฆษณายิงสปอต คุณอาจจะต้องเป็นซุปตาร์นะครับ ในแวดวงนี้ในเรื่องแบบนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราโพสต์ความคิดเราเรื่องต่างๆ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่นะครับ มีความสุขความเซ็งต่างๆเนี่ยนะครับ โพสต์พวกนี้ แทบจะไม่เกิดผลในด้านการตลาดนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเห็นคนบางคนโพสต์แต่เรื่องกิน บางคนโพสต์แต่เรื่องเที่ยวนะครับ บางคนโพสต์แต่เรื่องสวยงาม นั่นคือภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้น คราวนี้ถ้าภาพลักษณ์แบบนี้ ถ้าจะชวนเราทำธุรกิจในเรื่องที่จะต้องใช้หลักวิชาต่างๆเนี่ย เชื่อเราเชื่อมั่นเขาขนาดไหน แต่อีกคนนึงเนี่ยถ้าโพสต์ไปแล้วเนี่ยมีความ รู้สึกได้เลยว่าคนนี้เป็นคนที่รักความก้าวหน้าชอบฟังวิชาการไปประชุมชอบช่วยเหลือคน มองเห็นอะไรเป็นโลกทัศน์ใหม่ มีวิสัยทัศน์ที่ไกล และยังสลับกับการโพสต์ในเรื่องของหลักธรรมดีๆที่จะมาปฏิบัติให้ตัวเองเจริญก้าวหน้า หนีจากทุกข์ต่างๆ ถ้าคนอีกแบบหนึ่งคนแบบนี้นะครับ แล้วเขามีการโพสต์ในเรื่องของการที่ชักชวนให้เราเนี่ยได้เจอกับสิ่งหนึ่งที่ดีที่น่ารู้น่าเรียนนะครับ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า อืม ไม่เป็นไรลองคลิกเข้าไปดูก็ได้ แต่บางคนเนี่ยที่ ที่โพสต์มามีแต่ถ้อยคำที่ไม่สุภาพนะครับ แค่ให้เราคลิกไปที่ลิงก์เรายังกลัวเลยนะฮะ ตรงนี้ทำให้เกิดการดึงดูดหรือไม่ดึงดูดก็อยู่ที่พฤติกรรมในการที่เราแสดงออกไปนะครับ คราวนี้ที่ผมบอกว่า Facebook เนี่ยจะเป็น พื้นที่ในการสร้างสายสัมพันธ์ที่เหมาะที่สุดในปัจจุบัน เพราะว่ามันพัฒนาระบบทางสังคมขึ้นมาใหม่ ระบบทางสังคมที่ถูกพัฒนาจากระบบในออฟไลน์หรือว่าในภาคพื้นปกติ การตลาด ก็จะเป็นภาคพื้นปกตินะครับ พื้นที่การทำงานก็เป็นภาคพื้นปกติ แต่พอภาคพื้นการทำงานเนี่ยขึ้นมาอยู่ในภาคออนไลน์ ปรากฏว่าเกิดระบบทางสังคมใหม่ขึ้นมา ซึ่งใช้กระบวนการในด้านของการสื่อ สื่อความรู้สึกเป็นหลักนะครับ เพราะนั้นเมื่อสื่อความรู้สึกเป็นหลัก relation จึงต้องมาเกิดมาก่อนอย่างอื่น เพราะนั้นจึงเกิดกระบวนการที่เรียกว่า relation marketing ตรงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีใครเอามาเผยแพร่กันนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นความละเอียดอ่อน แล้ว คนที่จะเข้ามาจับตรงนี้เนี่ยต้องชัดเจนในเรื่องของ attraction marketing ก่อน ถ้าเขาไม่ชัดเจนในเรื่อง attraction marketing ก่อนเนี่ย ตรงนี้เขาจะเจาะลึกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น relation marketing ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราแยกแล้วเราจะเห็นว่า มีอยู่สองส่วน นะครับที่ Facebook เขาเตรียมมาไว้ให้เรานะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นโปรไฟล์ก็คือความเป็นเพื่อนนะครับ เป็นเรื่องของที่เขาจะรู้จักตัวตนของเราจากโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ โปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยจะมีการเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เคลื่อนไปเรื่อยๆว่าเราคิดอะไรยังไง เราโพสต์อะไรลงไป เรามีอะไรที่เราสนใจ ความเป็นตัวตนของเราความน่าคบของเรา ซึ่งเป็นเรื่องของคนทั่วๆไปนะฮะจะเป็นแบบนี้ status ของคนทั่วๆไปจะเป็นอย่างไร เขาก็จะบอกกันไว้ในโปรไฟล์ คราวนี้ถ้าโปรไฟล์เราเนี่ยนะครับบ่งบอกถึงความเป็นตัวตน ซึ่งเป็นที่นิยมชมชอบนะครับ แล้วเราต้องการจะดึงดูดคนเข้ามาอีกนะฮะให้มากกว่าการที่เราจะมีแค่เพื่อน เราจะต้องสร้างแฟนเพจขึ้นมา การสร้างแฟนเพจเนี่ยจะได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าเวลาเราจะส่งข่าวสาร นอกเหนือจากความรู้สึกนะครับ เราจะส่งข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆนะฮะเราสามารถที่จะส่งได้หนึ่งครั้งนะครับ ไปถึงคนที่เป็นแฟนเพจเราได้จำนวนมากๆ ผมไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะฮะ ได้จำนวนมากๆ เพราะว่ามันมีบาง option นะครับที่จะมาสนับสนุนให้คุณส่งได้ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้อาจจะส่งได้จำนวนมากๆ ที่ผมยกทั้งสองตัวขึ้นมาพูดพร้อมๆกัน เพราะว่าใครๆก็คิดว่าจะทำการค้าก็ต้องมีแฟนเพจนะครับ แล้วก็คลิกทำแฟนเพจเป็นคิดว่านั่นคือการเริ่มต้นทางธุรกิจออนไลน์ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ให้คุณเริ่มต้นอย่างถูกวิธี คุณต้องสร้างโปรไฟล์นะครับ อย่างเดือนแรกเนี่ยนะครับ เอาได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเคยทำอะไรยังไงไว้เนี่ยนะครับ ไม่ได้สร้างภาพลักษณ์ในทางธุรกิจ ต้องเริ่มปรับใหม่ เดือนแรกนี่ปรับอย่างแรกเลยนะครับที่โปรไฟล์ อย่าเพิ่งโชว์เพจนะครับ แฟนเพจอย่าเพิ่งไปเรียกใครเข้ามามากด เพราะมันจะเป็นการที่ว่าเขาจะมาพิจารณาเราว่าเราไม่มีอะไรเลยนะครับ กดไปก็เท่านั้นนะครับ โอเค กดให้เพราะความเกรงใจ ซึ่งไม่มีประโยชน์ในทางธุรกิจ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่มีประโยชน์ทางธุรกิจ ก็อย่าเพิ่งไปทำมันนะครับ เดือนถัดไปนะครับ หลังจากที่เราปรับโปรไฟล์แล้ว คนเริ่มที่จะเห็นโพสต์เราในการยกระดับตัวเองนะครับ ในการที่จะมีภาพลักษณ์เป็นที่ติดตาเขาเนี่ย ก็ควรจะใช้เวลาอย่างน้อยๆก็เดือนหนึ่งนะครับ สร้างความมีสาระสาระประโยชน์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ branding ตัวเองให้ได้นะครับ จากในเดือนแรกเนี่ยนะครับ เริ่ม branding ตัวเอง แล้วพอเมื่อเข้าระบบแล้วนะครับ เราให้เริ่มดึงในทีมงานเราเนี่ยเข้าไปไลฟ์แล้วค่อยดึงเพื่อนเข้ามาไลฟ์ตอนนี้ไลฟ์เป็นร้อยนะครับ เราค่อยๆเริ่มอย่างนั้นพอต่อไปเราทำการตลาดเนี่ย คนคนนี้มีแฟนเพจนะครับไลค์เป็นร้อยเป็นพัน เพราะฉะนั้นย่อมเป็นที่น่าเชื่อถืออยู่ น่าเป็นที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรนะครับ เรื่องที่เราจะต้องปรับออกนะฮะ อย่างแรก ๆเลยนะครับ อะไรที่ไม่เข้าท่าดูแล้วไม่เป็น business นะครับ หรือว่าไม่เป็นธรรมชาติ อาจจะเป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวมากเกินไปนะฮะ รูปภาพที่มีการ action อย่างชนิดที่ในทางธุรกิจไม่ใช้แน่นอน อย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตั้งแต่ cover เลยนะครับ ภาพปกนะฮะ ผมมีเตรียมเป็นผมออกแบบไว้ให้นะครับ ใครจะใช้ก็ดึงเอาไปใช้แล้วกันนะครับ ไม่ได้หวง เพราะว่าผมออกแบบพวกนี้เร็ว ส่วนเรื่องของ รูปประจำตัวเนี่ยนะครับ พยายามดูให้ matching กับปกที่ใช้ด้วยนะครับ ให้เกิดความกลมกลืนสวยงาม แล้วก็เลือกรูปที่เราดูดีนะครับ รูปที่เราดูแล้วน่ารัก รูปที่เราดูแล้วน่าเชื่อถือ อย่าเอารูปที่ยืนตรงแบบเข้าแถวเคารพธงชาติโดยเด็ดขาด เพราะว่านี่มันเป็นโซเชียลนะครับ มันไม่ใช่ทางการนะครับ เป็นสังคมที่คนทั่วๆไปคบกันคุณจะใส่เสื้อยืดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนักธุรกิจนะครับ อาจจะเห็นว่าผมเองเนี่ยอาจจะต้องใส่สูทบ่อยครั้ง เนื่องจากว่าโดยหน้าที่การทำงานแล้วผมต้องใช้บ่อยนะฮะ ผมก็เลยโอเคโชว์รูปนี้เลย เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นภาพลักษณ์ของคนให้วิชาการด้วย คราวนี้เมื่อ cover กับรูปประจำตัวของเราเนี่ยเริ่มที่จะเข้าท่าแล้วนะครับ เราก็สร้างแฟนเพจของเราค่อยๆปรับแต่งนะครับ อย่าไปบอกใครมาไลค์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่เราจะปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยให้ปรับเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีออกนะครับ อย่างเรื่องที่มีค้างๆอยู่นะครับ ใครอาจจะแท็กภาพไม่ดีมา หรือว่าเราเองเนี่ยอาจจะไปไลค์แฟนเพจบางอันเนี่ยซึ่งมีภาพลักษณ์ในทางติดลบนะครับ ให้ตัดเรื่องพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ ผมมีวิธีการแนะนำในการที่จะเคลียร์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูนะครับ อะไรไม่ส่งเสริมภาพลักษณ์ให้เราดูดี ตัดออกไปก่อน ส่วนเรื่องที่จะนำเข้าให้ภาพลักษณ์เราดูดี ก็จะมีคำแนะนำแล้วก็มีรูปแบบต่างๆ ส่วนที่จะเป็นหัวใจนะครับ ของการปรับตรงนี้เนี่ย เรามีอยู่สองส่วน ส่วนแรกจะเข้าไปไว้ในโปรไฟล์ของคุณ เวลาที่คุณไป add ใครเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย เขาจะต้องกลับเข้ามาดูโปรไฟล์ของคุณ เขาเห็นโปรไฟล์คุณ โอเค คนอย่างนี้เป็นเพื่อนได้ เขารับ add นั่นนะครับ คือหนึ่งเป้าหมายแล้วที่เราจะต้องทำงาน คราวนี้เวลาที่เราได้รับความเป็นเพื่อนกับเขาแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นช่วงที่สองที่ผมสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆ ในการที่จะโพสต์ การโพสต์ออกไปเนี่ยต้อง branding ตัวเองให้ได้ เราอาจจะโพสต์ข้อความขำๆตลก เป็นคติคำคม รูปตลก หรืออาจจะเป็นเพลง หรืออาจจะเป็นช็อตอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ คลิปอะไรต่างๆเนี่ยที่มีประโยชน์ แต่ในนั้นมันต้อง branding ตัวเอง ผมมีวิธีการในการ branding ตัวเองนะครับ จะมีการแบ่งปันความรู้ตรงนี้ให้ แล้วก็คุณสามารถจะเอาไปใช้ทุกครั้งที่คุณโพสต์เนี่ย จะจะรู้เลยว่าเป็นคนนี้เลย เพราะว่ามันจะเหมือนกับมีตาประทับติดไปด้วยในสิ่งที่คุณโพสต์เข้าไป เพราะฉะนั้นคอนเทนต์พวกนี้มันจะมีกลไกบางอย่างให้คุณต้องปรับแต่งนิดนึง เพื่อเอาชื่อหรือเอารูปหรือเอาความเป็นเอกลักษณ์ของคุณเนี่ยใส่เข้าไป อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง คุณจะโพสต์คำกรที่มันกินใจสั้นๆ สี่บรรทัดเนี่ย ผมอาจจะมีใส่กรอบให้ใต้กรอบอาจจะมีชื่อคุณ คุณต้องพิมพ์ชื่อคุณใส่ไป เพราะฉะนั้นกรอบนี้จะจะดูดีนะครับ ทุกครั้งที่คุณโพสต์ไปจะ branding ตัวคุณเองด้วย ต้องทำ marketing แบบ relation ตรงนี้ให้เป็นนะครับ ในระยะเวลาเดือนแรกเนี่ย เราสามารถที่จะสร้าง relation ได้ในระดับหนึ่ง แต่นั่นไม่ได้บอกว่าธุรกิจเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่บอกได้อย่างหนึ่งว่ามันเป็นการคืบคลานไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน และเป็นการคืบคลานที่ถูกช่องทางของการตลาดที่เปิดในระบบโซเชียลตอนนี้นะครับ ถ้าตีแผ่กันแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องจับมองย้อนยุคกันให้เป็นนะครับ ว่าตั้งแต่ยุค สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ระบบต่างๆในการขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ในการขายเนี่ยจะอยู่ที่ไหน ผมอาจจะไม่ได้เล่าถึงยุคถึงสมัยที่เป็นเกษตรนะครับ มาสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม หรือว่าอุตสาหกรรมมาสู่ธุรกิจการค้า ธุรกิจการค้าจะมาสู่การสร้างมิติซ้อนมิติเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเป็นโลกออนไลน์ ซ้อนอยู่บนโลกของ การค้าซึ่งเป็น trading นะครับ การค้าที่เป็น trading เกิด modern trade modern trade ตอนนี้เนี่ยถูกการค้าปลีกประเภทมีมิติอยู่บนโลกออนไลน์เข้ามาแทรกอีก เรื่องต่างๆพวกนี้เนี่ยครับ ถ้าคุณได้ฟังในการบรรยายอย่างครบถ้วนนะครับ คุณจะรู้วิวัฒนาการกันเลยนะครับ ตั้งแต่โรงงานมาสู่เถาปัวหยี่ปัวซาปัวนะครับ ไปถึงร้านโชห่วย ร้านโชห่วย มีการเปลี่ยนแปลงจากการที่มีร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อมีการเปลี่ยนแปลงจาก modern trade นะครับ จาก modern trade ลักษณะขายส่งมาขายปลีกนะครับ เหตุใดห้างสรรพสินค้าเมืองไทยที่มีซูเปอร์มาร์เก็ตถึงล้มจำนวนมากๆ เหลืออยู่แค่เดอะมอลล์กับเซ็นทรัล เรื่องต่างๆเหล่านี้ จะว่ามันเป็น อะไรฮะ เป็นประวัติศาสตร์ มันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ชวนให้รู้สึกขมขื่นเหมือนกันนะครับ กับคนที่จะต้องได้รับผลกระทบในทางลบแบบนี้ แต่ผมอยากจะบอกว่า ณ วันนี้พวกเราเนี่ยโชคดีในการที่ว่าเราได้ปรับเปลี่ยนมิติแห่งการทำงานเนี่ยขึ้นมาสู่โลกออนไลน์ โอกาสที่เราจะเจ็บตัวเนี่ยน้อยมาก เพียงแต่ว่าความเสียหายที่เกิดสูงที่สุดคือการหลงทางเสียเวลานะครับ การที่หลงทิศในการที่ไม่เข้าสู่แหล่งเงิน แต่ไปเข้าสู่แหล่ง งานกิจกรรมหน้าจอ และงานกิจกรรมในการเรียน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรียนฟีเจอร์ของโปรแกรมต่างๆ เรียนการใช้เครื่องมือหรือการใช้โปรแกรม ซึ่งคิดว่านั่นคือการตลาด แต่นั่นไม่ใช่ นั่นเป็นแค่กลไก นะครับ นั่นเป็นแค่กลไกในการสร้าง ผลลัพธ์เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการตลาดจะเป็นผลลัพธ์ที่ใหญ่กว่าผลลัพธ์ที่เกิดจากกลไกพวกนี้ ตอนนี้เนี่ยผมบรรยายมาถึงตรงนี้ก็เป็นการปูพื้นปูความเข้าใจนะครับ ว่าตอนนี้ มิติที่เราจะทำงาน ในโลกออนไลน์ ให้เน้นความสำคัญมาที่ Facebook ส่วนที่สำคัญที่สุด หรือว่าเป็นมิติแห่งการทำงานใน Facebook ก็คือการทำ Relation Marketing นะครับ ให้เน้นแค่นี้ ส่วนตัวผมเองจะมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยเพื่อนๆทุกคนในการยกระดับ การสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็ผมจะเตรียมคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ในการยกระดับ ให้พวกเรา branding ตัวเองให้คนจำได้ จนกระทั่งพวกเราสามารถที่จะมีเพจ ที่ดูดี นะครับ เพจที่ดูดีแล้วค่อยพัฒนากันในคอนเทนต์ของเพจต่อไปนะครับ คือเรื่องพวกนี้จะเป็นเนื้อหาที่ผมเตรียมไว้ให้ แต่ตอนนี้ให้เราทำความเข้าใจกันปูพื้นกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจาะลงไปเนื้อหาแล้วเอาไปใช้กันจริงๆนะครับ